น้องเชอย่าเดินยังไง กินนม ลูกอย่าเข้าไปใกล้นะ แม่มันไม่ให้ลูกกินนมนะ น่ะ นายย่าเดินยังไงเหรอ ไม่ใช่ ค่อยหลังด้วยค่อยหลังด้วย เออ มากินนม เห็นไหม กินนมก่อน เอาขนมให้หมา ไปดูปลาปะ
ไม่
ไปให้อาหารปลาปะ
ไม่
ไปดูหมาปะ
ไม่
กลับบ้านปะ
ไม่
นอนนาปะ
นะ
ฮะ นอนนา กลับบ้านปะ
ไม่จะมัน
อยู่กับพ่อแม่ปะ
พ่อไม่
อยู่กับแม่ปะ
แม่ไม่
กินยาเปล่า
ยา
กินนะ
ไปเล่นบ้านบอลปะ
เล่นมวนมา
กินไอติมปะ
เนี่ย ไอชิมไม่
กินไหม
ไม่กินไอติม
แม่รักลูกนะรู้ไหม
นอนแม่นอนแม่นอนเลย
หื
นอนไปแล้วนะ
ไม้
พอก่อนพอก่อนเผื่อมันไม่มา
ดอกอะไรลูก
ขอไป เฉย
ดอกไม
ข้อไป
โอ้ยนั่งพักผ่อนแล้วเหรอ
เอาไปเปิดแค่
เหนื่อยไหมวันนี้
หน่อย
ไปกลับบ้านปะ บ้าน
ไม่
เอาละจะนอนนาอีกแล้วไปกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน
ไม่
ไม่
ไม่จับมันดู
กลับ แม่ไม่ได้เอายามานะ
ขา
อยู่ไม่ได้ลูกไม่มียา
มันไม่
อ้าว มา ว้ายสับปะรดสุกแล้วอันนี้เดี๋ยวหักให้แม่แล้วกัน เดี๋ยวมีคนมาขโมย นี่ได้สับปะรดด้วย ให้ยายจูงมือไปส่งนะ ไปส่งที่รถนะคะลูก แม่ไม่ได้เอายามาด้วยนะ ไปขึ้นรถขึ้นรถ มันเข้าไปเลย
บ่มีคนห้ามันสิเข้า
บายบายยะขันก่อนแล้ว
บายบ
อ๋อ
โอ้
าย
วันนี้ไม่ร้องไห้
บ่ให้น้ำสุดเลยเนาะ นี่นี่นี่เอาไปให้น้องเชอนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
จ้า ค่ะ
ไปค่ะ
บายค่ะ
ปิดประตู
โอเค